อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับเข้าสู่บรรยากาศของอ่าริมทะเลนะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ผมก็นะครับมาแต่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งขี่รถขายเห็ดไปเรื่อยๆนะครับ ขี่ขายเห็ดริมทะเลนี่แหละครับ ก็มานั่งดูบรรยากาศนะครับ สุนทรีดีรู้สึกว่าได้พักผ่อนสายตานะครับ เพราะสายตาก็อ่อนล้านะครับ ไม่รู้ว่า ในชีวิตประจำวันต้องไปที่ไหนบ้าง ต้องไปขายให้ใครบ้าง ต้องพบปะกับใครบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่นะครับ ค่อนข้างยุ่งยากและซับซ้อนใจนะครับ ไม่พูดเรื่องเงินครับ ตอนนี้พูดเรื่องความสุนทรีนะครับ ความสุนทรีเกี่ยวกับการได้ดูธรรมชาติ การได้เพ่งเล็งนะครับ ดูธรรมชาติรอบตัวเรานะครับ ดูทะเลทราย ดูผืนทรายนั่นแหละนะครับ ทรายที่สวยๆเม็ดทรายที่ละเอียดอ่อนนะครับ ความสวยงามของหญ้า หญ้าที่กำลังเกิดริมทะเลนะครับ และความสวยงามของ บรรยากาศ ความสวยงามของเกาะ แก่งเล็กๆ อะไรอย่างนี้นะครับ เข้าสู่นะครับ ความสวยงาม ความสุนทรียะนะครับ เต็มรูปแบบนะครับ ผมถ่ายคลิปนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึงนะครับ ในยามที่ เราแก่เฒ่าไปอะไรอย่างนี้ เราได้ย้อนมาดูว่าเราเคยมาที่นี่นะครับ อันนี้คือปากหาดนะครับ โอเคครับ